อันนี้เรามา
ครับ ได้แล้ว
ดู react สถานการณ์ในปีนี้ครีเอทีฟรวมมาให้
ไอ อันนี้เอาไว้ไปเนี่ย
เอาออกดีกว่า
วันนี้คลิปที่จะให้ reaction เป็นคลิปที่แบบเกี่ยวกับหมวดหมู่แห่งปี
หมวดหมู่แรกอะไรเจ้าชู้บอยแห่งปี
อันนี้คืออะไรอันนี้คือเป็นพวกเราเหรอ
เป็นหมวดหมู่เป็นรวม
อย่าบอกนะไอ้เหี้ย
ดูตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เจ้าชู้บอยแห่งปีเหมือนกูรู้แล้วว่าใครขึ้นคนแรก
เป็นมึงฮาเลยเนี่ย
เห็นเลี้ยงงูด้วยชอบงู
เป็นกูไอ้เหี้ย
เห็นเลี้ยงงูด้วยชอบงู
เห็นเลี้ยงงูชอบงู
ชอบงูมากมาดูงูดิ มาดูงูที่ห้องเราไหม
อุ้ยจริงปะเนี่ยเอาดิ
น่ากลัวจัง
นี่มีน้ำใบบัวขายไหมครับ
แพง
แพงไงผมก็จ่าย
อ๋อเขาชื่อใบบัว
พี่ชอบกินอันไหนครับ
อันนี้แหละค่ะที่แนะนำ
พี่ชอบอันไหนพี่ชอบผมบ้างปะ
มาดิมาดิไอ้แทนไม่ได้ดูไอ้เหี้ยแค่2คลิปไอ้แบงค์ล้วน
ไอ้จัดกูหมดเลยเนี่ย ชื่ออะไรจ๊ะ
ไอ้เหี้ยจังหวะเทคโจนโคตรธรรมชาติ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เคยทำแบบนี้จริงๆไหมในชีวิต
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเห็นทำไหม
อ๋อเห็นไหมอ่ะ
เออเห็นไหม
ไม่เคยไม่เคย
ขอรวมเป็นรวมตายจนหัวงอ
แม่เหมือนมึงไปด้วยกัน
พ่อดูนะ
พ่อตาสวัสดีครับ
เย็น
ปกติเราดูดวงเป็นนะ
จริงเหรอ
ใช่เราดูปกติลายมือ
ไหนดู
มันขวาไปหยิบมือแบบโคตรธรรมชาติอ่ะโอ้ยเหี้ย
ไม่มีคลิปพวกมึงบ้างวะไอ้เหี้ยชอบแดดร้อนไหม ชอบพี่ไหม เนี่ยปกติจะทำอย่างนี้เนี่ยกูล้วนเลยนี่ ฮะ ชอบกินผักอะไรอย่างงี้ไหม
ชอบ
อย่างเช่นกระเทียมนี่ชอบไหม
ไม่
แล้วชอบหอมไหม ป้าป้าป้า
เขาจะชู้เลยพี่
อร่อยไหม
เฮ้ยเนียนอะ คนเนียนอะ
อยากโดนป้อนบ้างนะ
แต่ขอป้อน
ล้วน
ไม่มีอะไรผสมเลย
เยี่ยดูทุกคนเลย มึงอะชอบดูดวงสาวแล้วดูได้ไงดูไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะ เฮ้ยเราฟาดเป็นไงบ้างเมื่อกี้เพื่อนทำแบบเมื่อกี้นี้
มันหื่นกามอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเมื่อก่อนฉันวิ่งมานี่
บ้าบอของ ก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยคนหรืองูเนี่ย
เฮ้ยชวนกูด้วยเฮ้ยงานมึงกูไม่ทำแล้วนะ
แบงค์ไอ้เหี้ย
แฟนมาส่งเหรอคะ
มาคนเดียวค่ะ
อ๋อ
แต่น้องนิวน่ารักนะ
คอกูเป็นแต่โทมัสนี่กินข้าวกับแฟนบ่อยไหม
กินข้าวคนเดียวค่ะหนูไม่มีแฟน
เออ รอดแล้วเว้ย
ค่ะ
ทำยังไงนะ ไม่ได้เหรอ
โคตรเก่งไอ้เหี้ยไหนๆก็เห็นภาพประมาณนี้แล้วแขกรับเชิญที่ได้ไปเล่นมาด้วยทั้งปีนะรู้สึกว่าแบบ
ชอบคนไหนที่สุด
เฮ้ยรู้ได้ยังไงว่าเขาจะถามอะไรครับเนี่ย
มึงรู้ไหมมึงจะถามแบบนี้
ไม่รู้เลย
ไปซะปะ
ถ้าถามจริงแบบว่ารู้สึกว่าคนไหนแบบประทับใจที่สุดไหมหรือว่าแบบสนุกสุดดีกว่า
ประทับใจเหรอต้องคนเดียวใช่ไหม
มึงเล็งคนไหน
คือเอาจริงๆอะตั้งแต่ที่แบบถ่ายกับน้องๆมาอะไรเงี้ยก็คือก็รู้สึกว่าประทับใจทุกคนคือแบบน้องแบบดูสนุกด้วยกันแบบในการถ่ายคลิปอะไรเงี้ยก็น้องๆเก่งมากครับ
อันนี้แบบเวอร์ชันมีกล้องไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
น้องดี
สมมงไหม
สมไหมเจ้าชู้บอยแห่งปี
เอาเจ้าชูบอยแห่งปี
อ่ะมึงว่าเหมาะสมไหม
ไม่เหมาะ
ที่สุดเลยคนคนนี้
ปะสปาแทนปะ
กูว่ามันเป็นเพราะคอนเทนต์เว้ยพอมันตัดรวมๆมันเลยดูเจ้าชู้ไงจริงๆระหว่างทางอ่ะโอ้มันเล่นเยอะกว่านี้นะแต่เราตัดออกให้
ไม่ก็อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะ entertain กล้องถูกไหมเราอยากจะให้มันออกมาเป็นอะไรที่มันสนุกถ้าเราไม่ไปทำแบบไม่ไปเล่นก็มันเดี๋ยวมันก็ไม่สนุกอีก
รวมสุขรวมทุกข์รวมฝัน
ไอ้ยมวยต่อไปเลยก่ะอะไรวะเสียงเหินโอ้โห เสียงเหินแห่งปีกูรู้เลยใคร
พอพูดถึงความหอมสดชื่นหอมสดชื่น เลิกแล้วไอ้เหี้ย ลาก่อนลาก่อน
เอาหมดอ่ะ
แบงก็มีเหตุด่วนเหตุจำเป็นให้มาไม่ได้ ให้มาไม่ได้ด้วยสภาพจิตใจนะครับกูไปวางไว้ก่อนเดี๋ยวก็หายไง
เอาไปตลับเกมบอยเลยเหี้ย
กระเป๋าเฮดิกระเป๋าเฮดิ
เสียงไปไหน
สองตัวครับยินดีด้วยครับผมดีใจครับที่เพื่อนกลับมา
คือแบบผมว่าบ้านครับที่อยู่
คือแม่งเหลือแบบเด็กกดนี่แล้ว อีกนิดนึงแม่งก็ร้องร้องร้องไม่ต้อง กลับบ้านนะ โอ้โห ไปไปกลับจะ
กระดาษเก่า
สมอันนี้สม
ไม่มีใครเข้าชิงเลยหมวดนี้
ในกล้องและหลังกล้องเหินอยู่คนเดียว
มึงเห็นชื่อหัวข้อป่ะอันนี้หมวดหมู่ใหม่นะ แซดบอยแห่งปี มึงว่าใคร
น่าจะเป็นน้องแทน
แก๊งนี้มีสองคน
หาแฟนใหม่จะให้ตังค์1,000ครับ
แฟนใหม่ แฟนเก่า500ได้ไหม
แฟนใหม่
แฟนเก่าแล้วกัน
แฟนเก่ามันซ้ำคนอื่นแฟนใหม่
20ก็ได้
คนคุย
5 บาทได้ไหม
อะไรก็ได้อ่ะขอให้ได้โทรหาแฟนเก่าอ่ะ
5 บาทก็ได้ ไม่ได้โทรหน่อย แต่ใครรับไม่รู้
จะบอกให้นะครับ
5 นาทีมีคนอื่นบ้างวะ
กูว่ากูคนเดียวของกูนาทีเดียวเหินอะเอาว่ากูเหินไงมันนิดเดียวไง
กูก็ยาวอยู่นะ
คาดหวังว่าจะพูดว่าอะไรนะประโยคแรก
ฮัลโหล
คอมเมนต์บอกฮัลโหลยังไม่ได้โทรเลยยังไม่ได้รับเลย
ยังไม่ได้ฮัลโหลเลย ทำไมเสียงรอสายเดี๋ยวนี้มันเร็ว
อ่ะลองใหม่อีกรอบนึง
บีบมันเร็ว
นี่โดนบล็อกไหม
ไม่ได้โดนบล็อกอย่างเดียวนะโดนบล็อกเลิกด้วย
ลงตาลอยไปหมด
แฟนใหม่ก็โทรไม่ได้แฟนเก่าก็โทรไม่ติดคนคุยเก่ามีไหม
จะทำอะไรกับเขาอีกครับเนี่ย
โทรเฉยโทรไปหาคนคุยเก่าหน่อยเอา
นี่กูได้อะไร
1,000โอนให้โทรปุ๊บโอนให้เลย
ฮัลโหลทำอะไรอยู่เนี่ย
นั่งเล่นครับ
กินอะไรยัง
คนคุยเก่า
เพิ่งคุยกันเมื่อกี้
คนคุยเก่านะ
โอนให้กูด้วย1,000
นี่แล้วอันนั้นโอนจริงด้วย
กูค่อยๆหลอนไปเรื่อยๆค่อยๆหลุดไปเรื่อย
จากใจเลยเพื่อนกับเพื่อนเวลากูแบบแซวเรื่องแบบลืมแฟนเก่าไม่ได้อะไรเงี้ยเคยโกรธกันไหม
ไม่โกรธโกรธทำไมเหรอเฮีย
ก็มีคนนึงก็มีคุยกันอยู่ว่าอาร์ตทนหน่อยนะยังมีอีกหลายคลิป
ชอบกันเหรอเราก็ชอบแหละแต่ว่า
ชอบด้วยเหรอ
ไม่ฮะก็เข้าใจว่าชอบแต่ว่าใจเบาๆน้อย <laughs> บางทีมันก็มีภาพลอยมา
คนดูเหรอ
พวกมึงไง
ถ้ามึงเผาไอ้แบงค์อ่ะกูให้มึง100
เอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับแฟนเก่านี่
มึงดูก่อน ว่ามึงดูก่อน
มึง100เผาไอ้อาร์ต
อ๋อเกี่ยวแล้ว
วันนั้นนั่งรถกับกูกูก็ถามเลยแหละคิดถึงแฟนเก่าอยู่หรออะไรเงี้ยมันก็บอกว่ามึงภาพกูอะมีแต่แฟนเก่าเท่านั้นเลยแต่กูอีกเรื่อง
แบงค์ร้อยเดียว
วันนั้นไปออกกองร้องไห้กูบอกอ้าวอาร์ตเป็นไรอ่ะมึงพากูไปหน้าตึกหน่อยดินี่เขาบอกเลิกกู
สลันมา
พี่อาร์ครับพี่อาร์ครับ
ครับพี่
ไม่ค่อยอยากถ่ายแล้ว
คนเก่าเนี่ยให้กูสอนลืมไหม
ลืมได้แล้ว
คนเก่านะ
เรื่องของกูเนี่ยลืมได้แล้ว
โทรหาใครก็ได้แล้วปลายสายพูดว่าเอ้าลืมได้แล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยกูลืมแฟนเก่าได้แล้วนะเว้ย
เหรอ
อยากคุยกับเขาไหม
ครับแน่นอนครับ
เราเคยถามเขาไหมว่าเขาอยากคุยกับเราหรือเปล่า
อันนี้ลืมถามเขาเหมือนกันนะ
เขาจะในทีท่ารังเกียจอะไรไหมเวลาเราเข้าใกล้เขาอะไรเงี้ย
ตั้งแต่คุณพูดมาผมก็เริ่มไม่แน่ใจครับตอนนี้
ดูแบบว่าเอ๊ะเราเหมาะกับเขาไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ข้างเขาเงี้ยเขาสวยมากเนาะเขามียอด follow เยอะเงี้ยเราเคยคิดไหมว่าแบบกูเหมาะเพราะว่าอะไรเงี้ย
ครับไงต่อครับ
เราเคยคิดไหมว่าแบบเขาจะมีคนที่ดีกว่าเราไหมวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรผสมกัน
เต็มกราฟมึงคนเดียวอ่ะเนี่ย
เข้มๆไปเลย
แต่ว่าสังเกตว่าจากคลิปเนี้ยมันรวมจาก TikTok ก่อน 2 Max มันก่อนเดือน 7 หมดเลยเพราะว่าหลังๆมันไม่มี sad boy แล้วไง
มันเป็น love boy ไง
เฮ้ย
Sad boy แห่งปีใช้ไม่ได้ sad boy ครึ่งปีนี่ใช้ได้
ตั้งแต่เขาไปออกรายการ 2 Max
นี่ 2 Max ก็ยัง sad อยู่ป่ะ 2 Max ก็ sad อยู่นะ หลังจากนั้น
วันที่ขโมยมอไซค์พี่ไปไง แต่วันนั้น
เอาอะไรไปให้เรากินนะหมาล่าเหรอ หมาล่า วันนั้นกินหมาล่ารสอะไรครับ
ไม่หนูนึกว่าเขาซื้อมากินเอง
อ๋อไม่กู
ไม่กิน
สรุปกูซัดหมดเลย
ตอนที่ไปถ่ายงานบ้านมึงเนี่ยเออแบงค์กั้งอยู่ซ้อมลีดอยู่ ถ่ายมอว่ะ
ชวนเล่นเกมอวารอนรอก็ไม่
ไม่เอาเฮ้ยไปในมอไปหาอะไรกินก่อนเลยแล้วก็แวะเข้าไปในมอสักนิดนึงนี่
ครับครับครับ ครับครับ
ไอ้เถียงอะไรไม่ได้
ครับครับผม
เรื่องจริงหมดเลย
ครับ
ไปหมดต่อไปเลยไหม
ครับผมครับครับครับ
ผู้เดชสุดปีนแห่งเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นคนแต่งหน้านะใช่ไหมถ้าจากชื่อหัวข้อ
อันนี้มาจากทีมงานเลือก
คนละคลิปเลยเหรอมึงเลือกได้ไหมเนี่ย
มี
เฮ้ยชัวร์ทะเลาะปะเนี่ยอันนี้ทะเลาะหรือเปล่า
ลองคิดดูว่าใครเป็นคนเลือกอันไหน
เป็นแฟนกันหรือเปล่า
อุ้ยอันนี้ล่าสุดเลย
เออคนนี้น่ารักนะ
คนนี้ดี
เออ
ถ้าเป็นแฟนเรียกว่า
เขาชอบกันนะ
ที่รัก
กูผู้ชายชอบ
เหรอแต่เขาดูเออนี่นะดูแบบ
เขาดูชอบกัน
ฟินนะเออดูแล้วฟิน
ดูดิ
เนาะดู
ทีนี้7 ล้านแล้วปะ
8 ล้านแล้วเหรอ ทำไมวะ เป็นเพราะอะไรวะ
มันฟินน่ารักมากเลยมันเป็นอะไรที่แบบอันเนี้ยไอแบบ
ธรรมชาติ
ผมพูดก่อนไอ้เหี้ย
singularity มากอ่ะ
อ๋อ มันไม่แบบอภูมิไงมันแบบ
คือพอเรายิ่งดูมันแบบ second alarm ใช่ ไม่ใช่อังกฤษแล้ว
หนูไม่ห่วงเลยค่ะไว้ใจค่ะเชื่อใจ
แต่ลึกๆเขาก็ห่วง
หรอเคยทำให้เขาห่วงไหมครับ
ผมไม่เคยแต่ว่าผมเคยห่วงเขา
นั่นแน่
ทำไมห่วงเขาล่ะ
ไม่เคย2 นาทีห่วงตอนไหน
แกเล่นอันนี้
กับปีโป้ครับ
ดีมาก
เขารู้ว่าเธอชอบ
รู้ว่าเธอชอบ
เพื่อนกันไอ้เหี้ย
มันต้องบอกเลิกป้าตามธรรมเนียมเลยอะอยากเลิกไหม
เฮ้ย
เนี่ย
วันนี้ไม่บอกแน่นอน
บอกไงจะบอกเลย
ก็ไม่บอกแน่นอนอยู่แล้ว
เพื่อนมันก็
อาจจะต้องชอบกันมาแล้วหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
ไปทุกคน ค่อยสิแปลงร่าง
เป็นอะไรอ่ะ
ไอ้อันเมื่อกี้มึงว่าใครเลือกจริงๆกูชอบนะ
ต้องเป็นน้องผู้หญิงสักคนหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ได้เลือกคลิปนี้
น้องมดน้องมดเลือกน้องมดเลือก
หมดเลือก
ก็กูกิ๊ก
น้องมดเลือก
ลอง
อันนี้คือกูเล่น werewolf อยู่หรือเปล่า ปฏิเสธกันทำไมเนี่ย
คิดว่าใคร
ไม่น้องมดก็
เลือกคนเดียวมึงเนี่ยไม่ฟังเขาว่าเขาให้ผมเลือกคนเดียว
เออไอ้เหี้ยกูไม่โอ๋หรอก
พี่ว่าทุบแม่งเลย
เด็กไทยเขาเลยไม่กล้าออกเสียงอะไรเลย
โอเคโอเคออกเสียงออกเสียง
เด็กไทยไม่พูดอะไรแล้วฟังอย่างเดียวดีกว่า
หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
ไม่ตอบ
กูคิดว่าน้องมด
กูกิ๊ก
เนี่ยกูจะเป็นเด็กไทยนะมดครับมดมด
ไปต่อ
กั้งแต่เป็นน้องกั้งเวอร์ชั่นน้องบ้าง
ก็ไม่มีอันนี้ใครเลือกมาครับ
กูกิ๊กทำกูว่ากูกิ๊กเลือก
พี่พาหนูไปถ่ายรูปที่ทะเลปะ ซีนมันอาจจะดูน่ารักนะแต่สิ่งที่กูเห็นคือแบบเนี้ย น่ารักเลย
ไหนพี่คิดว่าสวยคะ
หนูอะ หนูหลบหน่อยพี่จะดูนะ
ชกเลย เราเลิกกันเถอะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อืม
Yes
Yes คือต้องยื้อประมาณ70
เฮ้ยอย่าไปนะ
มึงไปซะไป ไปซะไปกูเลิกเอาขาแล้ว เลิกกัน มึงเรียนแล้วเอกกล้องเหรอ
เออ
เดี๋ยวกูสอนการแสดง
อย่าไป
คอนเทนต์วันนี้นะครับ
โอ้ยจบแล้วใช่ไหมเอาเมื่อกี้กูเดาว่ากูกิ๊ก
อ๋อกูก็ช็อกอันนี้ต่ออีก
เอามึงว่าใครกัน
กูเด็กไทยตอบกันก่อนเลยกู
อีเหี้ย
กูว่ามึง
ผมว่าพี่ปอเลือก
ใช่ป่ะวัดชีพจรไหม
ดูดวงไหม
ดูไม่เอาไอ้เหี้ย
เราเป็นเราดูผู้ชาย
เออดูผู้ชายสัตว์
เฮ้ยกลิ่นออกแล้วครับเมื่อกี้ขำแรง
ยังค่ะยัง
คนนี้น่ารักนะ
เจ้าชูบอยแห่งปี อ๋อกูว่าน่าจะชอบเขาตรงนี้แน่เลย
หนูเคยดูคลิปพี่ใน YouTube ด้วยนะ
เหรอครับ
เขาทำไมครับเขาทำไมครับ
ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ใช่ไหม แต่หนูเข้าใจพี่นะ จริง ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้แฟนเก่า
ระหว่างโซน
อุ้ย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 ไอคลิปเมื่อกี้แม่งน่าจะเป็นช่วงก่อนคลิปนี้ไง ครึ่งปีแรกคนทักมึงเรื่องนี้เยอะมากเลยนะลืมแฟนเก่าไม่ได้ใช่ไหมครับคิดถึงแฟนเก่าอยู่ใช่ไหมฮะ ครึ่งปีแรก
ครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นการคำถามที่แบบอ้าวไม่มากับพี่ก้างเหรอคะ
เอาโซนอาร์ตก่อนละกัน
แต่ว่าใครก็ชอบอันนี้ได้นะเพราะคลิปนี้
ไม่เคยวาด
ก็ชอบนะหนึ่งใน top 10
น่ารักนะ น่ารักสุดแล้วเนี่ย
เหมือนคนอายุ30เอง
น่ารักสุดแล้วเนี่ย
มานั่งมานั่งมามา
แล้วมีที่นั่งไหมครับ นั่งตรงนี้ได้
น้องเนื้องนั่งย่อเข่าปวดมาแล้วไม่เรียก
ยืนคุยกันมาพักนึงเป็นไงชอบไหมเพื่อนพี่เนี่ย
เขาก็น่ารักดีแต่ต้องดูไปก่อนนะคะว่าแบบจะน่ารักแบบนี้ตลอดหรือเปล่า
อ่ะดูมาประมาณ 4-5 เดือนชอบหรือเปล่าอ๋อ
ก็น่ารักแบบนี้ตลอดเลย
พี่ถามว่าอะไรวะ
อันนี้เด็กไทยตอบข้อเขียน มันไม่ใช่ข้อช้อยไง
เขาให้มาเยอะด้วยไงแต่บรรทัดต้องตอบกว้างๆก่อน
ใช่ ใช่เพื่อถูกไปถูกไปก่อน
สวยแล้วเนี่ย
จริงคือนั่งเฉยๆก็สวยแล้ว
หมายถึง
เราเลย
ติดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่ไหม
เคยไปครั้งนึงไปกับพ่อแม่ค่ะ
ไปที่ไหนครับ
ไปตรัง
จริงปะเนี่ย รู้ปะเนี่ยพี่คนตังอะ
ไม่รู้
รอบหน้าบอกที่บ้านนะเดี๋ยวพี่พาไปไม่ต้องเสียอะไรเลย
พูดจริงด้วยเรื่องนี้คิดจริง
เดี๋ยวเขาพาไปสิ้นปี
จังหวะชุลมุน
ได้ยินแล้วเดี๋ยวพาไปสิ้นปี
ยศครับจะมาเดทในโซน
เอ้าปะโถไอ้คลิปนี้มีคู่หนึ่ง
โอ้ เซ็งว่ะ
สิ้นปีไปตังเหรอไปกับใครอ่ะ
ไปกับพี่อา นะ
กินได้เหรอพี่
ดีใจไหมตอนเห็นว่าเป็นพี่
ดีใจมากเลย
ยี่น่าก็เซ็งจริงป่ะวันนั้น
คือก็เหมือนกับสิ่งที่แบงค์
กูถามเป็น choice ไอ้เหี้ยใช่หรือไม่
เราก็ตอบเพิ่มไปด้วย เขียนเพิ่มบรรยายเพิ่มไปก็เหมือนที่แบงค์บอกอะที่แบบว่าการที่เราทำอะไรอะเนี่ยไหมว่าเราสมมติว่า
หอนแล้วเนี่ย
เหงื่อแตกอ่ะ
สรุปใครจีบใคร
เป็นแฟนกันสิ
นี่เราชื่ออะไร
ชื่อนิโคค่ะ
เฮ้ยชื่อเท่มาก
ไอ้เหี้ยกูเมื่อกี้ไม่มี recap เลยอะ กูเมื่อกี้ปล่อยผ่านเลยอะแต่ว่าต้องยศเดี๋ยวนี้เป็นไง
เฮ้ยหล่อมากตอนนั้นก็หล่อแล้วนะแต่ว่าแบบเพิ่งเข้ามากรุงเทพ
ใช่
แล้วตอนนี้คือแบบแต่งตัวอะไรโอ้โห
แล้วตอนนี้เดี๋ยวดูภาพเลยเดี๋ยวเอาภาพมาเลย
ไงล่ะ
ลำบากอะไรเหี้ย
หน้าเหวอเลย
challenge ไง
แต่ว่ารูปมันน่าจะอยู่ในนู่นปะ
ไหน
ไม่มันจะเป็นเพจนี้ มันจะเป็นเพจนี้นะเหมือนจะไปรายการนี้อยู่มั้ง แล้วเหมือนจะขึ้น
รู้ไหมไอเสือกใช่ไหม
โสดแล้วก็เหมือนจะไม่รู้ว่าคลิป on หรือยังถ้า on แล้ว
ไปหาเราเอง
แต่ที่เราถ่ายล่าสุดทูมันนี่ก็
ใช่ครับ
ไอ้ยังสนุกกันใหญ่ ไอ้ยังเหมือนเสกได้
ไม่มึงลองมาเทียบรูปกูก่อนนี่
อ่ะอันนี้เก็บไว้ด้วยพี่ขอดูหน่อยว่าฝีมือขนาดไหนละ
จ้า
มีคู่สุดท้ายใช่ไหม
ใครเลือกอ่ะ
กูว่าเมื่อกี้น่าจะเป็น
แล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยเหรอ
น่าจะชอบ
เฉลยทีหลัง
เฉลยแต่ว่าเราจะไม่ on
ไม่ on เหรอ
เดี๋ยวมันเกิด
มันก็แค่ชอบไม่ชอบอ๋อ โอเคงั้นกูรู้แล้วคลิปนี้ใครชอบ
คนเลือกเหรอ
มึงชอบคลิปนี้
ไม่ใช่
ไม่เขาไม่เอาลง
คลิปนี้มีลูกค้าไงชอบลูกค้า
ไอสัตว์หน้าเจือนเลย
ไม่ต้องตอบแล้วอันนี้
น่ารัก
หนูน่ารักกว่า
นี่หนูน่ารักกว่า
ไม่ให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นไอแทนในตอนนู้นไงแต่ไอแทนในปัจจุบันมันไม่เหมือนกัน
อ๋อรีวิวแบบเหมือนมึงป่ะเหมือนมึงป่ะ
ใช้อันนี้ก็ได้ใช้ข้อที่พี่ตอบไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเอาข้อเมื่อกี้มาก่อน แบบว่าเราอยู่หน้ากล้องเราก็ต้อง entertain ถูกไหมมันไม่ใช่อารมณ์เราหรอก
ใช่ครับ
ใช่มันก็คือการ entertain
ใช่ครับ
แล้วก๊อปปี้แล้ว
มึงพูดแทนทุกคนตรงนี้หมดเลย
ใช่ใช่ที่กู
หิวหนูอยากกินชานม
ได้เลยแต่เขาพาเธอไปเองนะ
ไม่เรียก baby หรอหนูชอบให้เรียกว่า baby นะ
ได้เลยครับ baby เอา พี่เปย์แค่หนูคนเดียวนะบอกไว้ก่อน
ในช่องมีหลายคนเลย
อ่ะก็วันนั้นมันการแสดงทั้งนั้นแหละ
แล้วการของการแสดงไหม
ไม่ของจริง
อย่า
ไอ้ที่มึงคุยเมื่อกี้มันหักล้างกันนะ
อาจารย์ลบดีกว่า
ใหญ่ขึ้นใหม่ๆอันนี้พี่แบงค์สอนผมมากูผมจำพี่มาเลยผมดูอ่ะ
น่าภูมิใจไหมเนี่ย
หนูน่าจะหยิบหลอดมาอีกอันนึงพี่จะได้กินด้วย
ไม่เป็นไรพี่เห็นหนูกินพี่ก็มีความสุขแล้ว
งั้นหันมามองหนูกินเยอะๆงั้นหันมามองหนู หอมค่ะ
แล้วปกติชอบคนตัวหอมไหม
ชอบนะมันแบบมีเสน่ห์
ลองดม
พี่เกี่ยวลูกค้าด้วยเหรอครับเนี่ย
อุ้ย
มันเป็นโบสถ์พี่อาร์มเขียนมา
ตอนน้องแทนมีเหรอตอนอื่นไม่มีนะ
ตอนไหน
อ่ะแล้วมึงบอกไอ้แบงค์นะ
อ่ะกูเองกูเองอ่ะกูเองกูเอง
ไอ้ทูแม็กก็ไม่มีบท
ก็อย่าพูดกัน
เอาเฉลยให้พี่หน่อยเดี๋ยวเราฟัง
คู่เพื่อนพี่ปอนเลือก
อุ้ยผิดคาด
น้องบั้งเป็นพี่กิ๊กเลือก
นั่นไง
พี่อาร์ใส่ชุดดำจะเป็นพี่เอมี่เลือกเลขาพี่อ้ำ
เอมี่ชอบอะไรเนี่ย
ส่วนทูแมทเป็นน้องมดเลือก เพราะว่าเป็นรายการที่น้องมดคิดตั้งแต่ก่อนที่จะเข้า AUM_CCP
อ๋องั้นอีกคลิปหนึ่งก็ไม่ต้องเฉลยแล้วของใครออนแค่นี้ หมวดหมู่สุดท้ายครับภาษาอังกฤษยอดเยี่ยมแห่งปีเห็นภาพพวกมึงเลยอะ
ถามหน่อยสิว่ากูจะกินอะไรอะ
What is menu?
มันเป็นทีมในฟุตบอลใช่ไหมล่ะ
What?
เมนูอะไรอะ
Man U
อ่ะน่าไปแล้ว
อุย step หลอกล่อมึงเก่ง
เวลาแบบไปเที่ยวเนี่ยมึงชอบมองผู้หญิงแบบไหนวะ
Beautiful Boom boom boom
ทะเลนี้พูดว่าไงนะ
Sky sky
สว่างจ้าเลยเฮีย
ไปดูอะไรที่ริมหาด
ชี
ดูผู้หญิงดูผู้หญิงเข้าใจได้
ชมปอนไงปอนตัดต่อเก่ง
มาจากไหน
มินบุรีน้องจ๊ก
มันต้องผ่านอะไรมาบ้างขับผ่านอะไรมาบ้าง
แฟชั่นไอแลนด์ โมโกซิต
เกษตร University
เออ
มอเกษตร
yeah
ฝรั่งอยู่ไทยนานเขาได้ยินมา
ตอนที่ไปงอเขาที่ขับรถไปกับกูมึงไปทำอะไรบ้างวะ
อ๋อ I'm walk
แล้วเขาบอกมึงว่าไงตอนที่แบบเขาจะไม่อยู่ที่นี่ด้วยกันแล้ว
She text me
แล้วเขาเทคว่าอะไร
เขาเทคว่าอะไร
social distancing
ห่างกันสักพัก social distancing
ใช่ครับเว้นระยะห่าง
ไม่รู้จะเล่นแม่งที่อะไรตอบได้หมดเลย
My head ตุบตับตุบตับ
ลองเรียกนายท่านขาภาษาอังกฤษ
Mr. Eat Leg
นายท่านกิน
นายทานขามึงเก่งมากเลยนะศัพท์พวกเนี้ย
กูตั้งใจเรียนอยู่ตอนเด็ก
ๆส่วนมากเขาชอบเขาใช้คำว่าอะไรแบบเจ้าชู้อะไรพวกนี้ อะไรอะ
สวัสดีสิริ เจ้าชู้ภาษาอังกฤษว่าอะไร You come Save and Go อ่ะ you eat what?
เอาถามเมนูเขาให้ได้เอาเมนูเขามาหนึ่งอย่างนะมาเสิร์ฟเขาเร็ว
What you eat?
สตรอเบอรี่เค้ก
สตรอเบอรี่เค้กเนี่ยโอ้ว้าว
ถามเขาด้วยที่ไหนซื้อตรงไหนมามุมไหน
Where you bought
อะไรนะน้อง
Where you bought it? Where you
Where you bought it?
Where you bought it?
ดูอินเตอร์ขึ้นมาเลย You want more ไหม
ไหมไหม What ไหม
Michael.
You right นะ You right? Ah, okay.
Strawberry cheesecake.
Where?
I think you go straight and turn left.
โอ้โหเก่งเลย
แต่strawberry cheesecake.
You know that?
You know?
I can.
ทุกคนพูดได้หมด
อ๋อ Thank you, thank you, thank you, yeah. โอเค
ไปหาว่าน้อง thank you กัน
เขาต้องการหนึ่ง
โอเค one ครับ
และถูกวันครับหนึ่งถ้วย
นั่นกูคิดว่า
เนี่ย name ล็อก
ล็อกอะไรล็อกอะไร
ล็อก can you What's up, man?
อันนี้พวกแรปเปอร์เขาชอบมาเล่น
อ๋อ Rock Canyon อย่างงี้ yeah อ๋อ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 
อาจารย์
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ล็อก can you ทำท่าด้วย
Can yo
Yeah, what's up, man?
Rock can yo sub rock อย่างงี้ like this อ๋อเต๊ะเต๊ะเอ๊ะเหมือนคล้ายๆแบบ your boy TJ right here อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เฮ้ย no, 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 right here.
Right here อ๋ออ๋อ
Right here.
TJ อะไรนะ ขออีกที
Right here your boy.
Your boy
TJ.
TJ เขาเป็นแรปเปอร์ไม่ใช่เหรอ
จบหลักสูตรไม่ได้
ว่าจบเลย
เยี่ยดีมากปีนี้เราผ่านอะไรมาดีมาก เอามีอะไรที่มึงประทับใจไหมในปีนี้แบบคลิปเดียว
เรื่องมาหนึ่งคลิปเลยเหรอ
เออถ้ามึงชอบมึงคิดว่าเลยนะ
นั่นแน่กูคนแรก
อันนี้นั่นอันที่กูชอบที่สุดคืออันนี้เดท 20 นาที ของมึงกับกังกูชอบอันนั้นสุด
สนุกดีที่อ้ามเล่นไวกิ้งอ่ะ
ฮะ
ที่อ้ามเล่นอะไรนะ
ที่ไปเล่นไอ้มืดๆอ่ะ
พี่อาร์ตพูดอะไร
บอกว่าไม่น่ากลัวไอ้เหี้ยกูรู้แล้วกูจะเจออะไรกูรู้แล้ว
ไอ้ดูกาแล็กซี่
เอ้ยกูวางยาดมไว้ข้างด้วย
โอ้ยเฮียไปเห็นดีอะไรแล้ว
อ๋อไฮโคไอ้เฮียบอกว่าเหมือนนั่งรถซาฟารีชมสวนสัตว์อะไร
ไม่ใช่เหมือนนี่เลยไปนั่งรถไฟเหาะไปดูดาว
ไปดูดาวดูดาวพ่อชอบคลิปไหนสรุป
ชอบทูแมทกับเดท 20 นาที
แต่ทูแม็กมันมีอีกคู่หนึ่งคนนึงนะ
เดท 20 นาทีล้วนเลย
มึงชอบคลิปไหน
ชอบคลิปไหนอ่ะแต่งหญิงมั้ง
บ่นทุกคลิปไอ้เหี้ยไปการอื่นนะเลยพอแต่งหญิงแล้วดูแบบไม่เจ้าชู้อะดูว่าเวรเนี่ยรอด
เดี๋ยวมึงต้องแสดงไงไปทำเป็นคนเจ้าชู้อะไรเหนื่อยเพื่อนจริงเราอย่าไปแสดงดีกว่า
ตราบจนถึงวันนั้น จวบจนชีวาวาย
มึงช่วยเหมือนมึงก็มีความลับ
ไอ้สัตว์มึงไม่เห็นร้อยหนึ่งอะไรนะไอ้เหี้ยไม่พูดเลย
อ่ะของมึง
เรารู้กัน
อ๋อคลิปนั้นเหรอคลิปนั้นใช่ป่ะที่มึงเลือกมาใช่ไหม
อิ่มเอมปีนี้ชอบสนุกขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่ติดตามกันอยู่ยูทูบอาจจะไม่ค่อยได้เยอะมากมายแต่ว่าเรามี TikTok ที่คนดูเป็นแสนเป็นล้านตลอดเวลาคาดหวังแค่ว่าปีหน้า YouTube คนดูจะเป็นแสนเป็นล้านบ้างนะปีหน้าจะเป็นปีของเรา
มึงบอกเดี๋ยวพวกกูกลับมาแล้ว
พวกกูกลับมาแล้ว ไอ้เหี้ย
ดูไป พวกกูกลับมาแล้วพอ
กูกลับมาแล้วครับทุกคน
นั่นแหละวันนี้
แล้วตัด feedback ไปคลิปนั้นที่กูพูดไม่ทำแล้วครับ
แล้วเหนื่อยเหลือเกินกับการที่เราทำอะไรที่แบบตอบสนองคนดู
เจอกันครับพอ
กลับบ้านกับช่องดีกว่า